ต้นคริสต์มาส
เนี่ยนะทุกคนเฟรนช์ฟรายเสียบไม้มันมีมัชเมลโล่ย่างด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็นบาร์บีคิวย่างเตาถ่านนะจ๊ะ เอามา
เอ้ยฮะ
อ่ะมัชเมลโล่ยังไม่สุกแต่ว่าตีกันแล้วนะทุกคน อ่ะเร็วเร็วเร็ว say hi
อย่าอย่าสิกระปัง
นี่ไฟเสียบไม้นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวมาลองกัน
สรุปเราจะเอาขึ้นยังไง
สรุปว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ใช้ที่คีบไง
มัชเมลโล่ย่างนานที่สุดในโลก
ฮาบายทีวี
HarpHi TV
หุยหุยทำอะไรกันอยู่
ต้นคริสต์มาส
โอ้โห ทุกคนวันนี้ วันนี้เรามีปาร์ตี้วันหยุดใช่ไหม
ต้นคริสต์มาส
ปาร์ตี้บาร์บีคิวจ้า ดูนี่ดูนี่แม่มาไม่ทันดูดูทุกคนเขาทำกัน นี่โอ้โห มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพามาดูกันนะจ๊ะนี่ ปูอัด อะไรบ้าง เบคอน เบคอนไส้กรอก มีปูอัดแล้วก็นี่เลยสับปะรดไก่ด้วยนะ โอ้โห นี่ เมนูพิเศษที่แม่ไม่เคยเจออยู่นี่ เดี๋ยว ที่แม่ไม่เคยเจอมาก่อน มันคือเฟรนช์ฟรายเสียบไม้นะทุกคน จะแม่ไม่เคยเจอว่าเฟรนช์ฟรายเสียบไม้ทอดมันเป็นอย่างนี้ อันนี้คือไม่ได้ย่างนะจ๊ะ อันเนี้ย อันนี้คือเราจะเอาไปย่างใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็ย่าง แต่อันนี้ก็คือทอดทั้งไม้เลยใช่ไหมพี่ฮาร์ป เราจะเอาทอดทั้งไม้ฮะ
ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส
เนี่ยนะทุกคนเฟรนช์ฟรายเสียบไม้มัน แล้วตอนทอดมันจะไม่ออกจากไม้เหรอลูก
ไม่ครับ
อ๋อไม่ออกใช่ไหม ตอนทอดมันจะไม่ออกจากไม้จริงนะ งั้นเราก็เสียบไม้ให้หมดเลยได้ไหม
มั้งครับ
มั้ง
เอามาพี่ฮาร์ปช่วยกัน ไม่ธรรมดาไปกว่านั้นเราจะย่างด้วยเตาถ่าน เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันก่อไฟ เราจะมาดูว่าจะได้กินไหม จะก่อไฟได้หรือไม่นะทุกคนอ่า
ใช่ฮีโร่ก่อไฟเป็นอยู่แล้ว
ฮะ ฮีโร่ ฮีโร่ก่อไฟเป็น ฮีโร่ก็คือเป็นเพื่อนของพี่ฮาร์ปนั่นเองนะจ๊ะทุกคน
แค่ต้องมีไฟแช็ก
โอเค แม่มีอุปกรณ์ก่อไฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนก่อไฟกันนะทุกคนว่ามันจะสำเร็จไหม อ่ะ
ระเบิดกลายเป็นโกโก้คัน
อ่ะเสียบ เสียบให้หมด เสียบให้หมด อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมลืมลืม นี่ทุกคนมันมีมัชเมลโล่ย่างด้วยนะจ๊ะ มีอยู่กี่ไม้ พอดีแม่
แม่บันเสียหาย
เออรู้อยู่ก็ยืมก่อนเนี่ย ไหน อ่ะมัชเมลโล่นะทุกคน
สามไม้
นี่มันเหลือแม่ไปเจอ ไม่ใช่พี่ฮาร์ปไปเจอในตู้เย็นมัชเมลโล่
ลง
ทุกคนนี่มันเป็นมัชเมลโล่ที่สามารถย่างได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะย่างสำเร็จไหม เพราะว่ามันจะละลาย
อันนี้เสร็จแล้ว
ย่างย่างนานก็ไม่ได้นะจ๊ะ
เออ
ละลายติด อะไร อ่ะทำให้หมดอย่าให้เหลือนะ
ว้าว
อ่ะทำให้หมดจะได้กี่ไม้
อ่ะตัวนี้มันมันเสียแล้ว เขาจิ้มไงรู้ไหม
โอ้โห นี่นี่ฮีโร่ช่วยก่อ ก่อไฟเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราเอาถ่านมาใส่นะจ๊ะ วันนี้เป็นบาร์บีคิวย่างเตาถ่านนะจ๊ะ เอามา
เดี๋ยวเตะ
อ่ะเก็บถ่านเซฮายเก็บถ่านมาใส่เร็วเซฮายเออ ก้อนเล็กๆแบบฮีโร่นะฮะ อย่าโยนฮะต้องวางเบาๆถ้าโยนเดี๋ยวไฟดับ
ถ้าโยนเดี๋ยวมันจะดับ เอ๊ะ
ค่อยๆ อ่ะรอรอ ตอนนี้กำลังใช้พัดลมเป่าถ่านให้มัน ให้มัน ให้มันติดเยอะๆก่อนนะ นี่ตอนนี้เรากำลังใช้พัดลมเป่าถ่านอยู่ แล้วก็มีบางคนแอบเอาอะไรมาย่าง <laughs> ยังไม่ได้ขึ้นที่ย่างเลย <laughs> โหคนละไม้คนละไม้ทุกคนไม่ใช่อะไรนะมันคือ เดี๋ยวจะย่างมัดเมโล่ก่อนในระหว่างที่ไฟกำลังแดงๆอยู่นี่ โอ้โห นี่มัดเมโล่คนละไม้นี่ยืนกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ทุกคนจะบอกว่าทำไมไม้ยาวรู้ปะ แต่ละคนเขาจะเอาไม้ตะเกียบมาติดเทปอย่างนี้นะจ๊ะให้มันยาวดูดิ ทุกคนทำเหมือนกันหมดเลยอ่ะ โอ้โห
ไม่รู้ มายาวสุด
อ่ะหมุนร้อนหรือยังจับมัดเมโล่ดู
โอ้ยร้อน
กินมัดเมโล่ร้อนนะจ๊ะ เมนูนี้เด็ดสุด
ไม่มันต้องสีน้ำตาลอ่ะมันต้องสีน้ำตาล
เซฮายมาฝั่งนี้ก็ได้นี่เซฮายหมุนฝั่งนี้ก็ได้ ตอนนี้มัดเมโล่ตีกันแล้วนะจ๊ะ <laughs> ต่อไปมันจะร้อนแล้วก็เหนียวแล้วก็ติดเฮ้ยได้ยินเสียงไหม นี่คือมันร้อนนะ น่ะเห็นไหม
แมวมันไม่เสียง
ไม่ผิวมันผิวมันเออ
แห้ง ผิวผิวมันแห้ง
อ๋อแม่รู้แล้วเออผิวมัดเมโล่มันเป็นผิวมัดเมโล่มันถูกัน
ผิวแห้ง
อืมอ่ะอ่ะอ่ะมัดเมโล่ยังไม่สุกแต่ว่าตีกันแล้วนะทุกคนอ่ะเร็วเร็วเร็วเซฮาย
เฮ้ยหา อย่าอย่าอย่า
ถ่านแม่จะหมดก่อนแม่บาร์บีคิวแม่ไม่สุกแล้วเนี่ย
เอาบาร์บีคิวก่อนก็ได้ครับ บาร์บีคิวมันสำคัญกว่า
เนาะ อ่ะบาร์บีคิว
ฮัมบซิมบะ
ได้เวลาบาร์บีคิวแล้วจ้าขึ้นเตาเลยจ้า
ซิมบะ
มา
กระเด้งกา
อ่ะเซฮายเซฮายยังไง เซฮายวางเซฮายวาง
กา
โยโย
อ่ะวางให้หมดก่อนทางนี้ไม่เห็นมีใครวางเลยเนี่ยไฟร้อนเดี๋ยวตรงนี้ก็มี อ่ะ
กินเป็นไฟ
หืม
เป็นไฟมันยังไม่สุก
เฟรนช์ฟรายกระทะร้อนอ่ะ
คอวางได้ไหม
ฮะ
คอวางได้ไหม
อืม ได้ไหม กลับด้าน หืม นี่ตรงนี้ว่างอ่ะตรงนี้ก็ว่างอ่ะ อืม
อังกระเด้งว่าสิกระปัง
นี่ อือหือ
มาเฮีย
ได้ที่แล้วจ้าไหนมาลองซิเฟรนช์ฟรายเสียบไม้เนี่ย นี่หรอ อย่างนี้หรอ เฟรนช์ฟรายเสียบไม้นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวมาลองกัน
สรุปเราจะเอาขึ้นยังไง
สรุปว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ใช้ที่คีบไง
หืม เฟรนช์ฟรายเสียบไม้จ้า
ไอ้ตัวเนี้ย
หืม ยังไงวะ ทำไมทับถมกันอย่างนั้นอ่ะ นี่นะจ๊ะระหว่างที่รอบาร์บีคิวย่างอยู่เราก็มาทำการ ทอดเฟรนช์ฟรายเสียบไม้ นี่นะจ๊ะกระทะเราจะเล็กไปนิดนึงอ่ะ อุ้ยเมนูนี้แบบว่าเฟรนช์ฟรายเสียบไม้น่ากินมากจ้า โอ้โห คิดได้ยังไง
ตรงไหนมันไม่รู้มันจะมี
เป็นไงบ้างอันไหนสุก
ฟองขึ้นมา
<laughs> อย่าให้ดำสิลูกอันไหนดำเรากินไม่ได้นะ
โอเคงั้นทั้งหมดนี้กินไม่ได้
<laughs>
พ่อกิน
เดี๋ยวแม่จะตัดไอ้ที่ดำๆออกให้
โอ้ยร้อนต่อ
เป็นไงบ้าง
ร้อนตา
<laughs> ร้อนตาเหรอทำไมอ่ะ
ตาไม่ร้อนนะ
อ่ะมัดแมโล่ย่าง
ย่างแบบนี้สิ
ร้อนตา
เดี๋ยวนะ
ไม่มันร้อนตาเพราะมองไงฮีโร่
มัดมัด มัดแมโล่ย่างตั้งแต่ยังไม่ขึ้นบาร์บีคิว <laughs> ตอนนี้ยังไม่สุกอีกเหรอ
เนี่ย
มัดแมโล่ย่างนานที่สุดในโลกอะ เซฮายลองย่างเฟรนช์ฟรายเหรอ อืม
อุ้ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างน่าจะสุกแล้วนะเนี่ย
อันนี้ได้
อ่ะเหลือฝั่งนึงอันนั้นได้แล้วอันนี้ได้ยังอันนี้ยังไม่ได้ไฟ อืมต้องใจเย็นนะจ๊ะทำบาร์บีคิวอ่ะ ถ้าอยากกินแบบอร่อยต้องใจเย็นๆ
อุ้ยทำไมของฮีโร่ดำเร็วจัง
หืม
ก็แน่ดิหาทำแบบนี้มันก็ทำไวเนาะ
อือหือมาลูกระวังร้อนมาจ้าเราจะขึ้นบาร์บีคิวสับปะรดเราแล้วจ้า มาแล้วจ้า นี่เมนูสุดท้ายของเราเมนู
Chicken stick
เฮ้ย <laughs> บาร์บีคิวสับปะรดไก่บาร์บีคิวไก่สับปะรดฮีโร่ร้อนเหรอ
ผมไม่ไหว
หรือไม่ไม่ไหวคือร้อนหรือหิว <laughs>
หิวครับ อยากได้ซอสมะเขือ
นี่ทาซอสบาร์บีคิวเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้ทุกคนกำลังย้าย ย้ายไปกินแล้ว มาอีกหนึ่งแล้วจ้า บาร์บีคิวสุกแล้วฮาร์ปกินเป็นแบบแบบฮีโร่หรือเปล่า อ่ะ ชื่อเมนูกว่าจะได้กิน
เนี่ย
ฮีโร่
อืม
น่ากินมากมายนะจ๊ะ
มาแล้วมาแล้ว
ฮีโร่
นี่ทุกคนกำลังกินกันเลยนะจ๊ะ
เขากำลังกินฮีโร่ ฮีโร่
อุ้ยเนี่ยเขาราดเห็นไหมเฟรนช์ฟรายเสียบไม้เขาราดซอส นี่ไง อืมตรงไหนดำๆเราก็ตัดออกเนี่ย
ไม่มีใครกินอันนี้ได้
อันนี้ของเซฮายเขาไม่ทาซอสบาร์บีคิวเขาเป็นไก่ย่างกับ เขาเป็นไก่ย่างกับอะไร สับปะรด
ไม่อยากกิน
ไก่ย่างกับสับปะรด
ไม่ชอบ
วิธีวิธีกินเฟรนช์ฟรายเสียบ
ไม่ชอบ
ฮีโร่ตัวที
ไม้นี่เลย ราดซอสมะเขือเทศอย่างนี้เลยนะจ๊ะ แบบเซฮายทำนี่นะ
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ